ดึงขึ้นมากอหนึ่งว่าจะได้เยอะขนาดไหน
สวัสดีนะคะปลูกเองปลูกเองอะควาโพนิกกับแม่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาปลูกแก่นตะวันกัน อันนี้แม่เก็บไว้ในกล่องโฟมแล้วก็ใช้ดินกลบเนาะก็ผ่านมาสี่เดือน น้องยังมีความแข็งเป๊กได้แบบนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นรุ่นที่ยังไม่มีรากงอก เพราะว่าจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่รากงอก เดี๋ยวเราจะมาเอารุ่นนี้ไปปลูกต่อกันเนาะใครที่ชื่นชอบแม่ปลูกผักทานเองปลูกผักต่อยอดด้วยน้ำระบบปลูกผักเลี้ยงปลาแล้วก็การเพาะเห็ดเศรษฐกิจฝากกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองอ่ะมาดูแก่นตะวันนะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่รากเริ่มงอกเนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นปลูกกันเลยค่ะถ้าแม่ก็จะแนะนำให้เพื่อนๆเนาะเก็บหัวใหญ่ๆไว้กินแล้วก็หัวเล็กๆเนาะเอาไปปลูกนั่นเองเพราะว่าแก่นตะวันเป็นอะไรที่ปลูกง่ายแล้วก็น้องก็จะลามด้วยนะแม่ก็จะมาปรุงดินง่ายๆเนาะก็คือดินถุงธรรมดาแล้วก็ปุ๋ยหมักถุงมาดูเนาะกล่องนี้ก็คือจะเป็นกล่องผลไม้แม่เลือกใช้กล่องพลาสติกแบบนี้เพราะว่าเวลาน้องรากเริ่มเดินก็จะได้เห็นรากนั่นเองเราก็จะมาใส่ดินรองก้นกระถางแบบนี้ใช้มือกดไปเบาๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจัดเรียงน้องแก่นตะวันเนาะตรงปลายนะที่มีปมรากงอกตรงนี้ก็คือจะมีเป็นลำต้นงอกขึ้นมานั่นเองเนาะแม่ก็จะแนะนำให้เพื่อนๆเนาะคือน้องเป็นอะไรที่ปลูกง่ายแล้วก็ไม่ต้องดูแลเนาะใช้หัวเล็กๆมาปลูกเลยเก็บหัวใหญ่ไว้กินนะอ่าเสร็จแล้วเนาะแม่มาใส่ดินกลบทับอีกชั้นหนึ่งแล้วก็รดน้ำเนาะในช่วงหน้าหนาวเนาะไม่ต้องรดน้ำบ่อยก็คือสังเกตถ้าดินแห้งค่อยรดน้ำแค่นั้นเนาะคือวันนี้ได้เยอะอีกแล้วนะอ่าเสร็จแล้วเนาะแม่ก็คือจะมาเริ่มปลูกลงดินในช่วงที่อฟรอสหรือว่าหิมะหมดนั่นเองก็จะประมาณเดือนพฤษภาเนาะสังเกตสภาพอากาศของเพื่อนๆดีๆเนาะแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็เห็นไหมก็คือรากแบบ นัวเนียพัวพันแบบนี้แม่ไม่สามารถแยกน้องออกจากกันได้ก็จะมาปลูกแบบนี้ไปเลยเนาะสรรพคุณของแก่นตะวันเนาะช่วยลดน้ำหนักป้องกันโรคเบาหวานลดไขมันลดน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอลสูงเนาะเกี่ยวกับพวกระบบขับถ่ายแล้วก็ช่วยขับสารพิษด้วยเพื่อนๆลองหามาปลูกกันดูเนาะคือสรรพคุณเยอะมากแล้วก็ แม่บ้านต่างแดนอย่างเราก็เอามาตำส้มตำคือแซ่บมากแล้วก็น้องก็เก็บไว้ได้นานเนาะเราปลูกไว้แล้วก็น้องค่อนข้างจะลามนิดหนึ่งนะคือถ้าขุดหัวออกไม่หมดอะไรแบบนี้เนาะในปีถัดไปน้องก็จะงอกมาของน้องเองคือแบบง่ายแบบนี้เลยแล้วก็ไม่ต้องดูแลมากเนาะแก่นตะวันเนาะน้องจะลงหัวในลักษณะที่แบบแผ่รอบจะไม่เหมือนกันกับบัวหิมะบัวหิมะน้องจะลงหัวแบบแนวตรงเนาะยิ่งยกดินสูงน้องบัวหิมะก็จะได้ หัวที่แบบใหญ่นั่นเองอ่ะแม่ก็คือจะใช้ปุ๋ยหมักธรรมดารองก้นหลุมไปเนาะหลังจากที่จัดตำแหน่ง <laughs> วางตำแหน่งของน้องที่จะปลูกเรียบร้อยอ่ะก็จะมาพรวนดินเนาะสังเกตเนาะแม่ไม่ได้ยกดินสูงเนาะตอนแรกคือตั้งใจจะยกดินอีกรอบหนึ่งตอนที่น้องโตแต่ว่าสรุปว่าก็คือไม่ได้ยกดินเพิ่มแต่อย่างใดเนาะสำหรับปุ๋ยที่เราใช้รองก้นหลุมหรือจะบำรุงอะไรก็แล้วแต่เนาะอย่างปุ๋ยหมักถุงหรือจะปุ๋ยคอกเวลาที่เอาน้องมาใช้เนาะเขาจะมีความร้อนเนาะทีนี้อ่าแม่ก็จะขุดหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักรองก้นหลุมทีนี้ก็จะคลุกเคล้าดินเนาะดินที่ฟาร์มแล้วก็ปุ๋ยหมักให้เขาเข้ากันก่อนที่จะเริ่มต้นปลูกเพราะว่าถ้าปุ๋ยอย่างเดียวน้องก็จะร้อนทีนี้รากของพืชผักที่เราปลูกก็อาจจะเน่าได้เนาะอากแม่มาใส่ปุ๋ยหมักไม่ได้ใส่เยอะเนาะเพื่อนๆลองดูเนาะว่าตัวเองจะใช้เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักทำเองหรือว่าปุ๋ยหมักถุงที่ซื้อมาเหมือนของแม่เนาะแล้วก็ปีหน้า เปลืองเนาะเปลืองค่าปุ๋ยอาจจะไม่ได้ซื้อปุ๋ยในปีหน้าเนาะก็พยายามทำปุ๋ยหมักใช้เองตอนนี้ก็คือพยายามที่จะพวกเศษอาหารสดๆอะไรอย่างนี้ก็พยายามเอาไปกลบดินอยู่เนาะแล้วก็แม่ก็ใช้เนาะกระดาษลังกระดาษที่แบบไม่ใช้แล้วเอาไปคลุมไว้เพราะว่าก็จะกันหญ้าขึ้นได้บางส่วนด้วยทีนี้ถ้าเรายังไม่มีปุ๋ยในตอนเริ่มต้นเนาะก็สามารถบำรุงดินในช่วงหลังก็ได้เนาะระหว่างปลูกระหว่างรอน้องโตอะไรพวกนี้ค่อยบำรุงทีหลังก็ได้เนาะของแม่เลือกบำรุงเอ่อเลือกใส่ปุ๋ยในตอนเริ่มต้น <laughs> ครั้งเดียวจบแค่นั้นจริงๆเสร็จแล้วเนาะการให้น้ำเนาะแม่ก็คือจะพยายามรดน้ำวันละครั้งเพราะว่าปลูกในช่วงหน้าร้อนรดจนกระทั่งต้นเริ่มโตแข็งแรงก็จะไม่ได้รดอีกแล้วนะผ่านมาประมาณ ห้าถึงหก เดือนสังเกตต้นของแก่นตะวันสูงยาวใหญ่ยักษ์มากแล้วก็แก่นตะวันที่แม่ปลูกเนาะปีแรกดอกก็มาปีที่สองดอกก็มานะถ้าดอกน้องเริ่มมาแล้วเนาะก็คือน้องจะเริ่มมีหัวเริ่มลงหัวแล้วนั่นเองเนาะก็คือเอ่อสามารถลองขุดมาดูก่อนได้หรือจะขุดไปเลยก็ได้เนาะเพราะว่าบางท่านเนาะเขาเก็บจนกระทั่งต้นตายไปเลยแล้วก็ค่อยขุดกินเนาะเพราะว่าบางท่านพื้นที่เขาน้ำไม่ท่วมค่ะ
แบบนั้นสามารถเก็บแก่นตะวันไว้กินได้นานเลยเนาะก็คือแม้ว่าหิมะจะลงหรืออะไรก็แล้วแต่หัวที่อยู่ใต้ดินยังจะโอเคให้ยกเว้นว่าแมงจะมาเจาะที่หัวนั่นเองนะอ่าแม่อ่าตัดต้นแก่นตะวันแล้วก็เอ๊ะดอกของแก่นตะวันคืองามงามเนาะเราสามารถเอาดอกของแก่นตะวันไปปักแจกันได้เนาะแทนที่จะตัดแล้วก็ทิ้งต้นไปเลยเนาะแม่เอาไปปักแจกันเนาะน้องก็จะอยู่ได้นานประมาณอาทิตย์หนึ่งดอกก็จะเริ่มร่วงนั่นเองแล้วก็แก่นตะวันน้องก็จะเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับทานตะวันดอกก็จะลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าลักษณะดอกก็จะเล็กกว่าแค่นั้นเนาะเดี๋ยวแม่จะมาเริ่มขุดดูกอแรกของปีนี้ว่า จะได้เยอะขนาดไหน
โอ้ เขายังไม่แก่อ่ะเฮ้ยโถนเพื่อนดู แล้วก็นี่ เยอะอะ
ให้เพื่อนๆสังเกตลักษณะการลงหัวของน้องเนาะหัวก็จะแผ่ไปรอบๆแม่ก็คือต้องค่อยๆเนาะค่อยๆเอาดินออกมาเพราะว่าถ้าขุดแบบชรึบไปเลยเนาะใช้พลั่วขุดไปเลยแบบนี้โอกาสที่จะแตกหักคือง่ายมาก
ตอนนี้ยังดึงน้องไม่ขึ้นเนาะเดี๋ยวแม่ก็คือจะมาช่วยขุดแล้วก็จะได้ดึง <laughs> ดึงขึ้นมากอหนึ่งว่าจะได้เยอะขนาดไหนแต่ว่าหัวของเขาเนาะ เออยังไม่ค่อยแก่ดีเท่าไหร่วันนี้รอดูว่าแม่จะได้ขุดสักกี่กอแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขุดบัวหิมะดูด้วยเนาะว่าจะยังโอเคไหม อ่ะขอขุด ขอขุด <laughs> ขอขุดจะได้ดึงมาได้ อุ้ย <laughs> ดึงไม่ขึ้น อุ้ย อ่า <laughs> ได้เยอะไหมมาดูกันใกล้ๆก้อนหนึ่งคือเยอะขนาดไหน หนักดินตอนนี้เออ นี่เลยแล้วก็เขาจะยังไม่ได้แก่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยววันนี้ใครจะมาขุดสักสองกอแล้วก็ที่เหลือน่าจะเก็บได้เพราะว่าดินด้านล่างยังโออยู่ไส้เดือน แล้วก็อันนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็มีไม่กี่หัวที่เอ่อยังไม่ขึ้นมาเนาะ เออเนี่ยค่ะ อ่าหนึ่งก้อของเราก็ได้ประมาณนี้นะคะ เราจะมาชิม แก่นตะวันกันก่อนเนาะคือแก่นตะวันทำเมนูอะไรได้บ้างแม่เคยเอาไปตำส้มตำอร่อยนะเออมีความกรอบแล้วก็เออกินเป็นผักเคียงก็คือได้เลยคืออร่อยเพราะว่าน้องมีความกรอบมากมาชิมด้วยกันค่ะ อืม กรอบมากความกรอบคล้ายๆมันแก้วแต่ว่ารสชาติเขาอ่ะจะไม่เหมือนมันแก้วนะเขาจะออกแบบมันๆนะเนาะมันๆอืม กรอบมาก <laughs> ได้เยอะมาก
วิธีเก็บแก่นตะวันของแม่เนาะเก็บไว้ในกล่องโฟมแล้วก็โปะด้วยดินนั่นเองทีนี้เนาะน้องก็จะเก็บไว้ได้นานอันนี้ก็จะผ่านมาสี่เดือนสังเกตเนาะจะยังมีความสดแบบกรอบมากเนาะอ่าก็จะมีบางส่วนที่รากเขาเริ่มมาแค่นั้นก็เอาชุดนั้นเนาะไปปลูกนั่นเองทีนี้ใครที่ยังไม่เคยกินแก่นตะวันเนาะอันนี้แม่ก็ล้างน้ำทำความสะอาดเปลือกไปบางส่วนแล้วก็มาปอกเปลือกเอาเปลือกออกแบบนี้ง่ายๆเลยสังเกตเนาะผ่านมาหลายเดือนแล้วนะน้องก็ยังมีความกรอบเต่งตึงให้เรานะเดี๋ยวแม่ก็คือจะ มาตำส้มตำให้เพื่อนดูคร่าวๆสำหรับวิธีการทำเส้นส้มตำมะละกอจากแก่นตะวันเนาะเพื่อนๆสามารถทำตามเหมือนแม่ก็ได้เนาะผ่าเฉียงแบบนี้แล้วก็สับเป็นเส้นๆเนาะหรือจะใช้การขูดเอาก็ได้หรือจะสับเหมือนที่เราสับเส้นมะละกอก็ได้ได้หมดเลยเนาะอาแม่ทำเส้นแบบนี้เนาะน้องจะยังคงเส้นแบบเรียวยาวสวยให้เราได้อีกเนาะเดี๋ยวเราจะมาตำส้มตำแล้วก็หัวบางส่วนเนาะเราก็สามารถเอาไปแกล้มหรือกินสดๆก็ได้นะหรือจะทำเป็นผักเคียงกินกับน้ำพริกก็ได้เช่นกันวันหลังเราค่อยมาจัดเมนูจากแก่นตะวันกันใหม่เนาะตอนนี้ปลาร้าที่บ้านหมดนะคะ <laughs> รอสั่งออนไลน์อยู่อันนี้ก็จะเป็นส้มตำแก่นตะวันน่ากินเนาะแม่ก็ใส่แรดดิชด้วยแล้วก็ หัวของแก่นตะวันเนาะเราสามารถกินเป็นผักเคียงหรือจะกินกับน้ำพริกหรือจะกินเปล่าๆก็อร่อยเนาะเพราะว่าแก่นตะวันเขาสรรพคุณค่อนข้างเยอะนะทีนี้ใครที่ไม่เคยปลูกหรือว่าอยากลองชิมแก่นตะวันเนาะแนะนำให้หาซื้อหรือไม่ก็แนะนำให้ปลูกเพราะว่าน้องปลูกง่ายมากๆมาชิมส้มตำด้วยกันค่ะน้องก็จะยังมีความกรุบกรอบนะแล้วก็เก็บไว้ได้นานเนาะแนะนำให้เพื่อนลองหามาปลูกดูแล้วก็แก่นตะวันเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างลองเม้นมาบอกค่ะแม่หน่อยเพราะว่า จัดส้มตำไปแล้วรอดูเมนูอื่นๆกันมั่ง